สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC เสียนนท์และ FC ลุงอ้วนชวนคุย สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบล ก็จะมาพูดมาเล่าเรื่องข่าวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ได้เข้ามาอยู่วงในสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ครบ 2 ปีเมื่อวันที่ 14 มกรานะครับ และตั้งแต่น้องได้เดินย่างก้าวเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ทำให้ <coughs> สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีงานทุกวัน ตั้งแต่น้องเข้ามา 2 ปีมานี้มีงานทุกวัน ไม่มีวันว่าง ยกเว้นวันเดินทางที่เดินทางไกลจากกรุงเทพฯมาอยู่อีสาน ก็แค่นั้นแหละครับที่เป็นวันว่างคือวันเดินทาง แต่สำหรับวันอื่นไม่ สำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีวันว่างครับ มีงานทุกวัน ตลอดทั้งปี ก็ขอยินดีด้วยที่คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีงานเพิ่ม เนื่องจากน้องอุ๋งอิ๋งได้มาเสริมทัพให้เป็นดาวหญิงศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าสุดยอดมาก และสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาทำการแสดงอยู่ที่ <coughs> อำเภอจตุรัส แต่ผิดหยุด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด พ่อพ่อแม่แม่ก็มาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม และสำหรับค่ำคืนนี้ น้องอุ๋งอิ๋ง และคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะทำการแสดงอยู่ที่บ้านส้มโฮง ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับค่ำคืนนี้ ก็ขอเรียนเชิญพี่ๆ FC พ่อพ่อแม่แม่ของน้อง FC ของน้อง FC ของบอสโจ FC สาวน้อยเพชรแพง มาให้กำลังใจซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ที่บ้านสำโฮง ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบล ขอฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับผม